หารด้วย20คนละ10มัดก็เศษเอาไว้ให้เศษให้ช้างที่อยู่ เอาคนละ10มัดเด้อจะอ่าน มี1ปู่2ขวัญใจตั้งแต่เช้านี่มา3คุณตาเลี้ยงวัว4ยายเพิ่มทรัพย์5ตาสมบูรณ์6ยายบุญยืน7โตโต้8ยายนวล9นะคะ อันนี้ใครแล้วก็10กันเกลา11ผู้พาน11ผู้พาน12คำเอก13ลีโอ14ไทยไทย15บุญเหลือ16โดโด17วายุ18น้องใหม่19อาริน20น้องอาย20น้องอาย
21เขาให้
20น้องอายเดี๋ยวนะคะ
ให้บุญหาเที่ยว
เดี๋ยวเด้อไหนโดโดมีหรือยัง
มี
ยังไม่ได้ลงยังโดโดลงแล้วเนาะ บุญเหลือโดโดเดี๋ยว นี่ย่าแปรใช่ไหม ยายยี่แปร เดี๋ยว
ได้อีกซอยดี
คุณยายเลี้ยงควายนี่ก็ยังไม่ได้เนาะ
ยายเลี้ยงวัว
ยายเลี้ยงวัว
บ้าน
เดี๋ยว21นะคะเท่าไหร่นะ21ยายเลี้ยงวัว ยายเลี้ยงวัวหน่อยคูณ22หวังไม่เตะ22อะไรยายเลี้ยงควาย ยายสร้อยเลี้ยงยายสร้อย22บ้าน เดี๋ยวยายบัวลอยเหรอ
หรือยายบัวลอยดี
23ยายบัวลอย23ยายบัวลอย ตรงนี้23บ้าน23บ้าน23 23บ้านนะแม่23บ้านได้ไม่ถึง10มัดหรอก23 210หารด้วย23 9มัด ได้คนละ9มัดนะคะ
9มัด
คนละ9มัด
9 9แต่กองในมันใช่ไง30โยงจึงมันจะ ลุกขึ้น
90กับ120เป็น210คนละ9เอายายอัตราได้ตายายบุญยืนเด้อ
บุญยืนนึง
9หรือ
ตาเดินดีๆเดี๋ยวนะคะกองกลาง
ยืนเอาเรื่องยืนเด้อ
กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่สลินทีคุณแม่บีสองคุณแม่หนุ่ยนะคะเมตตาแจกยากองกลางนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสามท่านเลยนะคะ เมตตายาแจกกองกลางนะคะ200นะคะ10มัดนะคะบุญหนุนนำเลยเรือปังๆเลยคุณแม่จ๋าขอบคุณคุณแม่สลินทีคุณแม่บีสองคุณแม่หนุ่ยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อายุนึงบ่
วายุกันเกลาน้องใหม่นะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ เมตตาทองสุขพันล้านด้วยเด้อนะคะ หญ้ายังเหลือเยอะเลย สมนึกบุญเหลือ เออ ฮะ เออ อลินมวย จ้า โตโต้ไอ้แล้วบอโตโต้น้องอาย เฮ้ย ลีโอไทยไทยแยกให้ค่ะ จ้า คุณแม่ลีโอไทยไทย ไทยแยกให้เดี๋ยว ลีโอไทยไทย ใครเหรอ ลีโอก็ไทยไทยให้หน่อย เออ ลีโอก็ไทยไทย 18 ยุบแล้ว ยุบที่ไหนยายนวลดูเต็มหมด เดี๋ยวนะ เหลือกี่มัดนะ เหลือตั้งหลักห้าหลักหก แต่มันกี่นาจองดอกก็ได้นะแอบแอบ ที่แม่คนนะกลัวต่างประเทศอยู่แล้ว ไอ้โก้แต่ทำมาทำตอบ
ไอ้มัดปืดๆ อีกไหม มันมัดว่ามัดอะไร
โอไทยไทย ขวัญใจยายนวล ขวัญใจยายนวล ยายเปิงคนละหกมัด ขวัญใจยายนวล ยายเปิงคนละหก
ขวัญใจยายนวล ยายเปิงคนละหกมัด
ขวัญใจยายนวล ยายเปิง คนละหกมัดอีก
ครอบครัวยายแหลวยังไม่ได้จ้ะวันนี้นะคะ
แม่ไหน
คุณแม่ซี
โอ้ สาธุบุญด้วยกัน
ขวัญใจยายนวล ยายเปิงอะ พี่แชมป์ ขวัญใจยายนวล ยายเปิงบ้านละหก
ข้าวยุ่งมาเกิน
รวมแล้ว เออ อ่ะ หกมัด คุณแม่ซี
เอาอายุได้น้องไหม แน่แน่แน่
เออ
กูแม่แกไม่ได้เลย
แล้วบะเบิ้ล ต้องนับครบอยู่เมื่อกี้
น้ำมดไม่มีนี่ มันไม่ได้มี นี่ของอาไทยไทยกับโอ ให้ไปนับมันปูก็นับประกอบ
น้องใหม่นะกันเกล้า
แม่เขาเคลียร์กันเจ้าแน่น้องไหม อันนี้วายุ
กี่คะแนนคะค่าอาหาร6 มัด 100จ้าคุณแม่จ๋าคุณแม่นามาเด้อสมทบแจกได้นะคะยา6 มัด 100จ้าคุณแม่ ยายังเหลือ600 มัดพอดี <laughs> ยายังเหลือ600 มัดนะคะค่ำแล้ว
กองกลางเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
แจกเพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่6 มัด 100 นะคะ
ดูค่ะคุณแม่เพิ่มเติมได้นะ
ดูนะคะยายบัวลอย เขาไม่แชมป์แยกออกไปยัง
ไปแล้วใส่ไม่รู้
6 มัด 100จ้าคุณแม่นะคะ6
ใส่แล้ว
มัด 100นะคะ เพิ่มเติมได้นะคะน้องช้างก็มีนะคะยังอยู่นะคะน้องช้างยังอยู่
เออไม่ไป
ตาเลี้ยงวัวเขาช่วยกันอันนี้นะคะ ยายบุญยืน ตาสมบูรณ์ นี่นะคะคุณตาเลี้ยงวัว
พ่อแน่ อันนี้
เพิ่มเติมได้นะคะ
วายุ ที่จะเอาแล้ว
พอไปให้บึ้งแซงให้ลืมสมบูรณ์ไงเขาเอาไปแล้วไม่เป็นไร
เออ ลืมชมพู
ให้กะแซงตาสมบูรณ์ไง
นั่น
ไม่เป็นไรปู่ก็เลยไม่ได้ แล้วก็ละ
เป็นไร พ่อแน่เขา
ฝากเมตตาทองสุขด้วยนะคะ คุณแม่ลูก เอ๊ะยังอยู่นะ แล้วคุณยายเลี้ยงวัวเนี่ยนะจุนะจีแล้วบอก
เฮ้ย
ยายจันนะ นักวัวบอกเพราะปันไอ้ฮะปูจีเด
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้ลงชื่อเขา ยายเลี้ยงวัวยายสร้อยยายบัวลอย ของยายเลี้ยงวัวเอาของปู่ไปไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยหาให้ปู่ใหม่ <laughs> ตกรายชื่อเขา
มาปูจะละเก
ยายเลี้ยงวัวเอาของปู่ไปปู่อะยังไม่ได้ ก็ตกรายชื่อคุณยายเลี้ยงวัวเลยเอาของปู่ไปแทน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาให้ปู่ใหม่ มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะเพิ่ม หน้าร้านหน้าร้านนะคะ รออีกรออีกรอลุ้นอีกต่อไป แล้วรอลุ้นอีกต่อไปนะคะ
ไงเว้ยเดี๋ยวโยมบุญเอาสองมา
เออ
เดี๋ยวไม่บุญตอนสุดท้ายนะคะนะ
นั่นเลยไป
เอ๊ะวะก็ได้ลองเพลง
แม่มาลองเพลง
ไหนอะไรลองเพลงมาเอา
ฝากอีกนะคุณแม่เด้อขออีกเด้อคุณแม่ขอกองกลางอีกเด้อคุณแม่
ทำยังไงจะได้อีก
กองกลางอีกนะคะคุณแม่ค่ะ
เพิ่มเติมได้จ้า
ค่ะคุณแม่ค่ะ เมตตาด้วยค่ะ ย่าเหลือเยอะเลยค่ะ
ยาเหลือเยอะแบ่งกัน
จะได้แบ่งกันค่ะ
มาค่ะท่านไหนจะสมทบเข้ากองกลางอีก รับของกลางอีกได้นะคะ คุณตาเรียบร้อยก็อยู่แต่เช้ายังไม่หยอกค่ะ
ไป
โตโต้ก็ยังอยู่นะคะโตโต้ โตโต้นะคะ ท่านไหนจะเพิ่มเติมได้นะคะ